สวัสดีค่ะพ้อกับอูพาเพลินนะพี่น้องเมื่อนี้ก็สิเฮ็ด ข้าวเหนียว อ่ะข้าวเหนียวข้าวเหนียว ข้าวเหนียว มะม่วงข้าวเหนียวบักม่วงค่ะ ก็จะมีข้าวเหนียวนะคะส่วนประกอบบักม่วงมะม่วงสุก กะทิค่ะ น้ำตาล เกลือค่ะมีซ้ำนี่ละพี่น้องป้าป้าไปเฮ็ดกันเลย
เอาไปละ
ขั้นแรกนะคะพี่น้องเฮาเฮ็ด น้ำกะทิก่อนเด้อพี่น้องเอาน้ำกะทิใส่หม้อค่ะ ป้าอุจะใส่กะทิสองกล่องนะคะข้าวเหนียวเฮาหลายแน่นะคะสูตรง่ายๆค่ะสูตรเร่งด่วนนะคะข้าวเหนียวบักม่วงแซ่บๆค่ะ ใส่เกลือลงไปค่ะพี่น้อง ใส่เกลือลงไปนะคะเขาจะเอาไว้เป็นหัวกะทิน้ำนะคะ ส่วนหนึ่งเขาก็จะตักหัวกะทิออกนะคะไว้เป็นหัวกะทิค่ะ น้ำตาลนะคะ ใส่ลงไปค่ะกะเอาเด้อพี่น้องเด้อเราจะใส่ประมาณ ครึ่งกิโลค่ะ น้ำตาลก็ใส่ลงไปได้อพี่น้องใส่เกือบประมาณครึ่งโลนะคะกะทิสองกล่องแล้วก็ลองชิมดูนะคะชิมรสชาติอย่าหวานแห้งเด้อค่ะเดี๋ยวแต่ผู้มักหวานหน่อยหวานหลายเนาะต่อไปก็สิเอาข้าวเหนียวลงไปค่ะ ข้าวเหนียวนี่ข้าวเหนียวหนึ่งเรียบร้อยนะคะข้าวไหม้ค่ะข้าวไหม้
ลงข้าวไหม้หรือข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวไหม้หนึ่งเรียบร้อยนะคะเฮ็ดแบบหนึ่งเดี๋ยวกินแบบเร่งด่วนค่ะตัวนี้ หาม หามมีกากมีเม็ดดำๆนะคะมันสิบ่งามแล้วก็เอาใส่ลงไปนะคะ แล้วก็ต้องบ่เป็นข้าวเย็นค่ะ ข้าวหนึ่งไม่ไหม้หอนๆ
ใช้เบิดกล้องกันละ
คนเมืองก่อน ใส่เบิดติ๊บมันก็สิแขนโพดหูจักคำว่าแขนโพดอยู่บ่
นั่นดำๆเห็นบ่นั่นเม็ดนั่นน่ะมันเก็บบ่ไหมนั่น
เพราะว่าตอนนี้นี่มันจะพอดีนะคะเดี๋ยวพอ พอมันสุกนะคะเข่ามันสิไข่ขึ้นเองค่ะ มันสิไข่มันสิพอง พองโตขึ้นเอง อันนี้คือสูตรง่ายๆเร่งรัดนะคะ
เอา
อันนี้ก็แล้วเลยนะคะพี่น้องม้วนข้าวเหนียวค่ะแซ่บปัญญังค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเราจะไปปาดบักม่วงค่ะบัดนี้ ข้าวเหนียว มะม่วงค่ะมะม่วงสุกนะคะน้ำดอกไม้บ่เนี่ยแม่นอยู่บ่
จักน้ำยังละ
อืมคันน้ำดีก็คือจะไข่อยู่อืมปาดค่ะบัดนี้ ฝานมะม่วงนะคะใส่บัดนี้
โอ้วางลงดี
ก็สิว่างให้มันเป็นสั่นนี่ล่ะ ได้บ่ เห็นแต่บักม่วงบัดนี้เขาบ่เห็น
ไป
เสร็จแล้วค่ะข้าวเหนียวบักม่วงนะคะ สูตรง่ายๆป้าอุ๊พาเพลินค่ะ พี่น้อง กะทิราดนะคะ แซ่บอันนี้ผู้ใดมีถั่วเหลืองนะคะ มีหยังสิใส่ก็ใส่ลงไปค่ะแล้วแต่มาก
ง่าง่า
นั่นล่ะถั่วเหลืองมีงามีหยังใส่ลงไปแล้วแต่มากค่ะพี่น้องเสร็จเรียบร้อยค่ะ
วางลง ยอมเหี่ยง